รถปี 13 พี่จ๋าผ่อนประมาณ 4 ใบเทาค่ะลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอทักบ้านเขียวก่อนได้เลยพี่จ๋าพี่จ๋า
มาใหม่เหมือนกันเป็นตัว Open Cab
ลงใหม่ล่าสุดสวยมากๆ Open Cab ค่ะ รุ่นนี้หนูเช็คราคาให้ พี่จ๋าสีขาวเดิมๆจากโรงงานนะพี่ขาโคตรสวยเลยรุ่นนี้ค่ะ ใส่ด้านหน้ามาให้แล้วเป็นโลโก้สีแดงสวยออกมา ลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วสำหรับอีซูซุรุ่นนี้เป็นรถแคปนะพี่นะ แล้วเดี๋ยวหนูแจ้งราคาให้ลูกค้าค่ะสวยมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบรถตัว D-Max รุ่นนี้
โอ้โหไอ้บอกเลยว่าราคาโดนใจแน่นอนครับตอนนี้เป็นตัว
เท่าไหร่พี่เจี๊ยบ
Spec Cab 2.5S ปี 13 ราคานะ
ใช่ค่ะ
ราคาลิ้นรวมมาก่อนเลย
ราคาเท่าไหร่พี่เจี๊ยบ
249,000
พี่จ๋า 249,000 บาท ค่างวดประมาณ 4 ใบเทาค่ะ
ครับผม
พี่จ๋าด้านในเป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆจากอีซูซุเลย แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะพี่ อันนี้ใส่เครื่องเสียงมาให้แล้วเรียบร้อย เขาเรียกว่าหน้าจอแบบ บลูทูธได้ MP3 ได้พี่จ๋าเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ด้านหลังนั่งสบายมากๆค่ะไม่ติดนะพี่นะ พี่จ๋าสำหรับแคปรุ่นนี้นะคะ ราคาโคตรจะดีเลยพี่ 249,000 บาทค่ะ รถปี 13 พี่จ๋าผ่อนประมาณ 4 ใบเทาค่ะลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอทักบ้านเขียวก่อนได้เลยพี่จ๋าเดี๋ยวหนูพาไปดูรถเก๋งลูกค้าขารอสักครู่นะ
ครับผม